ใครที่อยากให้บุญมาถึงเราเร็วๆมากๆทางลัดอะครูชอบทางลัด อยากทำบุญแล้วเห็นผลไวๆอะครูอยากแบบว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วก็แล้วดวงก็ดูแล้วไอ้กำไรเนี่ยก็ใส่แล้วประมาณ30เส้น อะไรที่ให้บูชาก็บูชามาแล้ว อาจจะเหลือสิ่งหนึ่งก็ได้นะที่คุณไม่รู้ว่ามีแล้วมันทำให้คุณ นะคะไวขึ้น ข่าวดีมาไวขึ้นรวยไวขึ้นปังไวขึ้น การทำบุญกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นี่คือจะทำให้คุณรวยไวขึ้นสำเร็จไวขึ้นและเป็นทางลัดของคนบุญ อันนี้แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่จะทำไม่ทำนะคะลองไปเช็คดูนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำหมดทุกศาสตร์แล้ว แต่อยากให้ไวๆ อยากให้มาเร็วๆอย่างที่บอกค่ะ ทำบุญกับพ่อแม่และครูบาอาจารย์จำไว้นะคะพ่อแม่และครูบาอาจารย์คืออันดับต้นเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็ทำบุญของเราอยู่แล้วนะคะกับคนด้อยโอกาสกับอะไรเราทำอยู่แล้วแต่สิ่งที่จะทำให้มาไวจริงๆอันนี้ ไม่ใช่แค่ครูพูดเองนะคะ พระเกจิอาจารย์หรือครูบาอาจารย์วัดวาต่างๆวัดป่าต่างๆอะค่ะท่านยังเอ่ยเลยนะคะตอนที่เราไปปฏิบัติธรรมแล้วท่านเทศ มนุษย์เราวิ่งทำบุญกันแบบว่าโอ้โห แต่ลืมไปว่าบุญที่ใหญ่ที่สุดรออยู่ที่บ้านนั่นก็คือบุญที่ทำกับพ่อแม่และบุญที่ทำกับครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นพระ เป็นครูบาอาจารย์เราอะนะคะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นครูจริงๆเป็นคนให้ชีวิตเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกครูบาอาจารย์นะคะคุณนี่แหละค่ะเป็นทางลัดที่จะทำให้คุณสำเร็จไวเผื่อว่าคุณทำมาทุกทางแล้วไงแล้วคุณอยากแบบขอทางลัดเลยอะครูขอสำเร็จเร็วๆนี่ให้แล้วนะคะ